สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวรักษ์บ่กินเผ็ดเด้อครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่สวนพุทราผมเองนะครับ ผมปลูกไว้ได้ประมาณ 3 ปีได้แล้วครับ นี่ก็เพิ่งเลิกงานมาครับ ก็เลยเข้าสวนครับ มาแวะเบิ่งครับว่ามันสิงามส่ำใด ดอกมันสิดกบ่นะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วล่ะครับ ก็ได้ขนมจีนนะครับ แล้วก็มีน้ำยาปลานะครับผม เอ้ย น้ำยากะทินะครับ ก็หิวแล้วล่ะ ไป เดี๋ยวมากินก่อนครับ กินนำกันนะครับเด้อพี่น้อง เทลงไป ชึบ โอ้ย ลูกชิ้นเหี่ย ชึบ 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 นี่ โอ้ เป็นตากินแฮงได้ครับพี่น้อง ครับ บ่เว้าหลายครับ มื้อนี้ หิวแล้วล่ะ โอ้ มีฮอดตีนไก่ครับ จนเหี่ย อื้อหือ แซ่บหลายครับ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ได้กินแนวนี้ โอ้ มีแฮง น้ำยาเพิ่นก็แบบ <coughs> แซ่บนะครับ แบบบ่เผ็ดแฮงนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็เป็น สวน บักพุทรานะครับผม กำลังงาม ปีนี้คาดว่า สิได้กินผลผลิตแน่นอนครับ นี่ โอ้ย เส้น ที่ว่าบ่กินเผ็ดครับ ก็ย้อนเนี่ย มันมักเหงื่อออกครับ ออกก็ บ่ได้ออกธรรมดาเลย ออกแบบ โอ้ จั่งไปอาบน้ำ ก็เลยมาตั้งชื่อคลิปว่า บ่าวรักบ่กินเผ็ด <laughs> ก็เลยได้เป็นชื่อคลิป ชื่อเพจนะครับ ขาไก่ แซ่บ ใส่น้ำ เบิ่งกินส่ำนี้ก็เหงื่อออกเลยเด้ ขนาดบ่เผ็ดเด้เนี่ย โอเคครับ เดือนธันวาบักทันผมกะบักพุทราผมก็สิได้ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ถ้าเบิ่งนะครับ ผลผลิต ได้ชิมแน่นอนครับ ที่สวนอยู่ผม สวนของผมนะครับก็ปลูกบักพุทรานะครับ อยู่สามสายพันธุ์นะครับ ก็คือพุทราสามรส จัมโบ้ แล้วก็นมสดนะครับ รวมในสวนของผมหม่องนี้นะครับ โอเค จั่งใดเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย